ชาวราศีอะไรราศีกุมครับทีมงาน
ครับ
ชาวราศีกุมนะครับสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่ 21 มกราคมถึง 20 กุมภาพันธ์นะครับเรามากันดูกันว่าชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ ราศีกุมมีคำถามมาแล้วหรือยัง มีมาแล้วนะ ดร.เทมครับการเงินกับสุขภาพ
โอเคเงิน และสุขภาพ ชาวราศีกุมนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
นะครับ ดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด10ใบนะครับ
ชาวราศีมีนเหมือนคนแรกๆนะช่วยพิมพ์เอาไว้เลยนะครับ
ตอนนี้ราศีมีนน่าจะมี10กว่าคำถามแล้วครับ ดร.เทมครับ
รอโอเค
นะฮะ นะครับ ดร.เทมจะเลือก10ใบนะครับ เพื่อจะดูพื้นดวงของคนเกิดราศีกุมนะครับ นะผู้ชมบนเพจนี่คึกคักมากนะครับ แต่จำนวนคนชมมีน้อยมากเลย
อืม
ยังไงเรานั่งดูกันอยู่35คนนี่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แล้วคุยกันอยู่บนหน้าเพจนะฮะ
อ่ะ
ราศีกุมนะครับ ไพ่ได้ครบแล้วนะฮะครับ
อ่ะ
เชิญเลยครับ
ชาวราศีกุมนะครับช่วงนี้เหมือนคุณต้องแบกรับภาระแบกอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเนาะไม่ว่าเรื่องงานลาดงานหลวงหรืออะไรบางอย่างทำให้คุณต้องเหนื่อยใจนะครับการเงินอาจจะขาดสภาพคล่องเก็บเงินไม่ค่อยอยู่รวมทั้งการเงินมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่คุณต้องเสียเยอะมากในช่วงเดือนกรกฎาคม สำหรับเด็กอินเตอร์มั้งหรือว่าเด็กที่ปิดเทอม
ค่าเทอมเหรอ
เด็กปิดเทอมอาจารย์อาจจะมีเรียนซัมเมอร์อะไรช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะเกิดขึ้นได้คุณจะได้อะไรแบบฉิวเฉียด
ไม่คอนเสิร์ตก็มาเยอะไงช่วงนี้
โอ้เยอะเยอะผมยังจองบัตรไม่ได้เลยใครมีบัตรปล่อยบอกด้วยนะครับ
นี่บางทันเพิ่งเล่นเมื่อวานเนี่ย
แกมมี่ RS ผมจองบัตรไม่ได้เลยอยากได้บัตรเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหม
นะครับ
ดังนั้นเงินต้องใช้เยอะแน่เลย
ใช่
คอนเต็มเลย
แล้วคนรัก ช่วงนี้คนรักคุณมีเรื่องคิดหลายอย่างมากงานลาดงานหลวงคิดหลายสิ่งมากนะครับชาวราศีกุมแต่ถ้าตัวคุณเองนี่แหละคนโสดเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคิดหลายๆอย่างด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ นี่ หมายถึงว่าทำอะไรก็ตามจะสำเร็จนะความรักสุขงอมการทำอะไรทุกอย่างก็จะราบรื่นทำอะไรก็จะไม่ติดขัด
ครับ
บางครั้งก็ปลงในเรื่องบางเรื่องรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยคุ้มครอง สำหรับคนโสดอาจจะโสดยาวนานแต่งงานช้าหน่อยก็เกิดขึ้นได้ นะครับประมาณนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทั้งสองที่เนี่ย
สองที่ใช่อาจารย์
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงด้วยสำหรับบางท่านนะอาจจะขอแบบพระแม่อุมาพระลักษมีก็เกิดขึ้นได้ในสิ่งที่คุณขอท่านจะช่วยอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับอุปสรรคก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับคิดไม่ตกกังวลใจความอุดมสมบูรณ์คำว่าคำเพื่อคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือทำอะไรที่บางอย่างที่มันจะราบรื่น และที่สำคัญคือ ให้ระวังเรื่องอึดอัดใจรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเรื่องหนักใจอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
เลือกไม่ได้หรือเปล่า
อาจจะมีส่วนนะครับนี่พูดโดยภาพรวมของชาวราศีกุม
ครับ
ทีนี้ชาวราศีกุมมีเรื่องอะไรบ้างการเงินและสุขภาพ
เขียนหน้าปกยังไงดีดร.เทม
มา
ผมว่าเนี่ยเดือนนี้เดือนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
เอาอย่างนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพท่านคอยช่วยใช้คำนี้
มาหมดเลยอ่ะ
นะ
ครับ
ดูซิว่ายังไงบ้าง
ยังไงดีเอาเรื่องการเงินก่อนเลยครับสำหรับคนราศีกุม
การเงินก่อนการเงินของชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้าง
นะฮะ คุณทฤษฎีอยู่ราศีพิจิกจ้ะ ให้ดูเทปของพิจิกนะครับ
เดี๋ยวทีมงานตัดต่อนะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกที
นี่เจาะลึกเรื่องการเงินของคนราศีกุมนะครับประจำเดือนกรกฎาคม ออกมาแล้ว
ชาวราศีกุมช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามีภาระแบกปัญหาหลายเรื่องเหมือนกันบางครั้งโดนเอาเปรียบโดนโกงห้อยหัวคิด ไม่ได้งานได้เงินตามที่ต้องการ
ห้อยหัวคิดแปลว่าอะไรอาจารย์
เหมือนเราโดนเอาเปรียบโดนโกงเหมือนคนที่ยืมหนี้แล้วก็ไม่คืน
อ๋อให้เขาเงินให้เงินเขาไปยืม
ใช้คำนี้ ใช่ให้เงินเขายืมไปแล้วเขาไม่คืนเหมือนโดนเอาเปรียบเป็นโรคซึมเศร้าภาวะหนักใจแบกภาระอะไรหลายๆอย่างเรื่องการเงินนะหนักหน่วงเหลือเกินคิดหลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มแต่ก็ไม่เลวร้ายเสมอไปคุณยังหาเงินได้
คือเงินไอ้ที่มาคืนน่ะไม่มาหรอกแต่คุณยังหาเงินใหม่มาเข้าได้เสมอ
ยังหาได้อยู่แต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจมากๆใช้คำนี้เลยใช้คำว่ามากๆเลยละกัน
ครับ
นะครับ อ่ะ เดือนกรกฎาคม11กรกฎาคมเสียกรกฎใช่
ครับ
โอเค
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพ
คนราศีกรกฎเหรอระวังถูกหวยนะ
ใช่คุณฝนมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นี่
ระวังถูกหวยนะอยู่ดีๆถูกหวยขึ้นมาทำไงเนี่ยใช้เงินไม่ถูกเลยอ้าว
ชาวราศีกุมเรื่องสุขภาพนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันสื่อมาที่มือผมนะ
สุขภาพครับ ครับ นะราศีมีนเตรียมตัวเลยครับคำถามคุณเยอะมากเลย เยอะมากจริงๆนะฮะ เรื่องสุขภาพนะครับดรเทมเลือกไพ่ทั้งหมด7ใบนะครับจะดูว่า สุขภาพของคนราศีกุมจะเป็นอย่างไร
สุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดความดัน แพทย์บอกเลยนะความเครียดความดัน
แหมพอพูดอย่างนี้นึกว่าราศีตัวเอง
ไมเกรน <laughs> แต่ก็รักษาได้พระสังฆราชขึ้น
รักษาได้
แต่มันจะดีขึ้นนะครับไม่มีอะไรถ้าน่ากังวลถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็รักษาได้
ครับ
นะครับไม่น่ากังวล
พบหมอถูกคนพบยาถูกโรค
ก็จะโอเคทุกอย่างไม่น่ากังวล
ครับ
นะทีนี้ต่อไปทีนี้ชาวราศีมีนก็กดติดตามกันได้นะครับ Facebook IG ช่อง YouTube ช่องส่องทะลุฟ้า
ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียพิมพ์คำว่า Dr. Thames Tarot card ขึ้นหมดเลย
โอเค
นะครับคำถามไม่ถูกใจถามส่วนตัวกันได้อีกนะครับอยากดูแบบเจาะลึก คุ้มจริงๆผมยืนยัน ดูส่วนตัว Dr. Thames คุ้มจริงๆนะฮะอ้าว
โอเคขอบคุณครับอาจารย์